วิธีการหมักนะคะ เราก็ใส่ อะไรบ้างทุกคน แล้วหนูจะกินอันนี้แม่ไหม
กินเพราะชอบกินเบคอน
จริงป่ะแน่ใจนะ กินนะ
แต่ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่กิน
หมูเองเลยนะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Joyjee J นะคะ EP นี้นะคะเราก็จะมาแชร์สูตรทำอาหารง่ายๆที่บ้าน เพราะว่าถ้าทำยากก็คือจะทำไม่ได้ เป็นเมนูนะคะเบคอนพันเห็ดเข็มทอง เดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง รอบนี้กินได้ไหมแก้ตัวแก้ตัว
Okay.
เขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความหำเห็ดอยู่ที่นั่น ทุกคนมันก็จะมีเบคอนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือซื้อมาที่โลตัสค่ะโลตัสนะ แล้วก็จะมีเห็ดเข็มทองแบบนี้ ด้วยที่เรากินกันเยอะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ ต้องหมักเบคอนก่อน นะเหนียวมากคน ปึ๊บ นี่ค่ะ เราก็ต้องหมักเบคอนก่อน ปึ๊บเดี๋ยวเรามาหมักเบคอนกัน วิธีการหมักนะคะ เราก็ ใส่ อะไรบ้างทุกคน มึงใส่อะไรบ้างวะ
ไหนบอกจะมาสอนเขาไง
ใส่ไปเถอะเดี๋ยวอร่อยเอง อันดับแรกเราต้องใส่ซอสหอยนางรมก่อน ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม เสร็จแล้วนะคะ เราก็เพิ่มความ ใส่รสดีใส่รสดี ใส่รสดี ใส่ไปเถอะเดี๋ยวอร่อยนะ เดี๋ยวเราจะขอใช้ มือคลุกนะ เดี๋ยวขอล้างทำความสะอาดก่อน ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ขออนุญาตใช้มือคลุกเลยนะคะ เพื่อความแบบ ความอร่อยอร่อย ทุกคนเดี๋ยวเราก็หมักเบคอนทิ้งไว้ก่อนนะคะสักประมาณ10นาที นานไปปะไม่รู้10นาทีเนอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมล้างเห็ดเข็มทองนะคะนี่จ้า ช่วงนี้จะแบบว่าแม่ผีบ้านแม่ผีเรือนนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่อยากออกไปกินอาหารข้างนอกเนอะด้วยที่เราต้อง save ตัวเองแล้วก็ลูกเราก็เลยจะทำอาหารให้ลูกกินโดยที่ เราไม่ถามลูกสักคำว่าอยากกินไหม นี่เราต้องล้างเห็ดเข็มทองก่อน ก่อนล้างเราก็จะต้อง ฉีกพอคำนะ เสร็จแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดนะจ๊ะ แช่ไว้ก่อนเราต้องล้างหลายครั้งหน่อยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเบคอนที่เราหมักไว้แล้วประมาณ10นาทีแล้วนะคะ นะแล้วก็เป็นเห็ดเข็มทองที่เราฉีกแล้วล้างแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทำการ เอาเบคอนพันเห็ดเข็มทองกันนะคะทุกคน ก็หนึ่งแผ่นแบบนี้ นะคะเราก็เอาพันเห็ดเข็มทองแบบนี้จ้า ชุบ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  นี่ เรียงเพื่อความสวยงาม EP นี้แก้ตัว EP ที่แล้วบานาฟี่ไม่รอดใช่ไหม EP นี้
ก็ไม่น่ารอด
รับประกัน <laughs> มึงพูดอย่างนี้
มาเอาจานกินไข่ต้มค่ะ
ว้ายหนูทำไมกินไข่ต้มมาหนูไม่รอกินอันนี้แม่เหรอ
หนูหิว
หนูหิวเหรอแล้วหนูจะกินอันนี้แม่ไหม
กินมาชอบกินเบคอน
จริงป่ะแน่ใจนะกินนะโอเค
แม่จอยหมักหมูเองเลยนะ
แต่ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่กิน
กินไม่ได้ก็ไม่กินลูกแม่แก้ตัวค่ะบอกเลยเมนูนี้ หนูต้องบอกแม่ทำให้หนูกินอีก
เดี๋ยวเพิ่งกินข้าวอิ่มนะนาโน
อย่าเพิ่งกินอิ่มนะลูก
ไม่อิ่มกันละ
เดี๋ยวรอของอร่อยอร่อยก่อนนี่แม่ทำสุดฝีมือเลยลูก
แม่นี่บอกไม่กิน
ว้ายตายแล้วทำไมล่ะลูก
นี่บอกไม่กิน
ทำไมล่ะลูกลองชิมก่อนแก้ตัวแก้ตัว ตายแล้วคนรอกินเพียบเลยเดี๋ยวเราต้องรีบทำน่าจะไม่พอนะคะน่าจะต้องทำเพิ่ม เพราะทุกคนอยากกินมาก การ์ดอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวเรากินเมนูป้านี่ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วได้ยินนะ
พี่โนกินเปล่า
กินก็กินค่ะ
กินก็กิน ใช้คำว่ากินก็กินแต่แดงเสร็จแล้วจ้าตอนนี้จอยก็เอาเบคอนพันเห็ดเข็มทองเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาทอดกันดีกว่านะคะ เราต้อง เปิดอันนี้ก่อนเพื่อดูด เกสร สปอนเซอร์เหรอไม่ อ้าว ไม่ได้เปิด เราก็ต้องใส่น้ำมันให้มันร้อนก่อนนะคะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงเพราะว่ามันจะได้แบบ ไม่กระเด็นเหรอ
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว พูดเหมือนเก่งนะกูเนี่ย เดี๋ยวรอระหว่างรอน้ำมันร้อนสักหนึ่งบทเพลงมา แนะนำนะเทคนิคเวลาใครจะทำเมนูนี้รบกวนไม่ใช่รบกวนเป็นคำเตือนว่าอย่าเพิ่งไปฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์นะ ไม่งั้นอาจจะละลายได้ ร้อนหรือยังมิวลองเอามือจุ่มดิ ไอ้มิวลองเอามือจุ่มดิ ร้อนแล้วนี่ควันขึ้นแล้ว พร้อม ไป อุ้ย ว้าวว้าว ทุกคน ว้าวทุกคนแป๊บนึง ว้าว เฮ้ยจะเบาไฟ ทุกคนมันร้อนไปอ่ะ ทุกคนน่ากินมากลูกอย่าเพิ่งเข้ามามันกระเด็น คุณนึกว่ากูไปลบ ให้มันกระเด็นใส่หน้าค่ะ ทุกคน ไหน จะไหม้แล้ว โอเคเนาะสีประมาณนี้แหละ จริงๆมันต้องเอากระดาษแบบมาลอง ไม่มี ทุกคน คือ ตอนไปยาวแบบนี้พอลงปุ๊บหดเหลือนิดเดียวเองอะ นี่ มาดูใกล้ๆอันนี้สวยนะนี่ เห็นปะ มีความแบบดู มีความยาว ดูอันนี้ โหดจ้า ระหว่างรอสุกนะคะเราก็ มาชิมกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างโหร้อนเลยว่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้นะ 哎呀，เชฟเดี๋ยวไม่เผาโอ้ อร่อยมาก มันมีความกรุบกรุบ ทุกคนระหว่างที่เรารอเบคอนพันเห็ดเข็มทองกำลังทอดอยู่นะไม่ไหม้หรอกไหม้เดี๋ยวรู้เราก็จะมาทอดเฟรนช์ฟรายในหม้อทอดไร้น้ำมันอันนี้ด้วยนะคะ เนอะหลายเมนูเลยวันนี้ อันนี้จ้ะ ว้าวทุกคนคะเสร็จแล้วจ้าเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะคะกินคู่กับนี่เลย น้ำจิ้มสุกี้นะคะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟบนโต๊ะกันนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมีเมนูเป็นหมูทอดนะคะแล้วก็เฟรนช์ฟรายอีก2เมนูให้กับเด็กๆนะคะเดี๋ยวไปชิมกันว่าเป็นยังไงจ้า ตอนนี้นะเฟรนช์ฟรายก็เสร็จแล้ว แอบไหม้นิดหน่อยนะไม่เป็นไร นะ มันเล็งไม่ใช่มายิงนะไม่ตายนะ เดี๋ยวเราใส่จาน โอเค ทำอะไรคะน่ะ ว้าย ทอดเบคอน คุณนึกว่าล็อกนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งโต๊ะกันดีกว่า ดู คนเรียบร้อยแล้วนะคะดูดิเยอะมากนะเดี๋ยวเราจะมาชิมก่อนที่คนอื่นจะชิมนะเมนูแรกนะคะที่เราจะชิมก็ เป็นอันนี้เลยนี่เห็ด เข็มทองพันเบคอนหรือเบคอนพันเห็ดเข็มทองนั่นเอง นี่จ้าจิ้มน้ำจิ้มสุกี้นะคะ กุ้ง ดองซีอิ๊วค่ะ ใส่อย่างนี้เลยทุกคนไม่เอาจิ้มก่อนจิ้มปึ๊บ กิมจิค่ะ อันนี้นะคะหมูผ่านลบมาเยอะมากอันนี้เป็นหมูเขาเรียกว่าหมูระเบิด เมนูหมูระเบิด อร่อยนะ อร่อยทุกเมนู เดี๋ยวไปให้คนอื่นชิมบ้างว่าเป็นยังไงนะ ผ่าน EP นี้ผ่านนะ
เออกินอันนั้นก่อนด้วย
ทำไมไม่ชิมหมูพันเบคอนก่อนคะทุกคน
ปวดท้องเสีย
<laughs> ชิมหมูพันเบคอนก่อนเร็วๆดูแต่ละคน
น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มอันนี้
อันนี้เป็นหมูระเบิด
เฮ้ย อันเนี้ย
อันนี้มันยาก
ห
อร่อยอันนี้อร่อยมากเลย
มูระเบิดหมูระเบิด
บอกได้เลยนะครับว่า อันนี้คืออร่อยสุด อร่อยจริงจัง
อ่ะมิวชิมเป็นยังไงพูดความจริงนะ ห้ามโกหก อร่อยก็ต้องบอกอร่อยนะอร่อยไหมมิว
อืม
พูดดีคืนนี้นอนบนบ้านนอนบนเตียง
อร่อย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เป็นไงพ่อ
ใช้ได้ครับแต่ว่าคิดว่าน่าต้องใส่เนยเพิ่มกว่านี้อีก
ใส่เนยอะไรเขาไม่ได้ใส่เนย
นี่ไม่ได้ใส่เนยใช่ไหม
หมักอย่างเดียว
อ๋อแค่หมัก ปกติแล้วเนี่ยเห็ดเข็มทองเวลาไอ้นี่เข้าไปเนี่ยเขาต้องใส่เนยนิดนึงด้วย
หรอใครบอก
ฉันเห็นเชฟเขาทำตาม
อุ้ยมาเชฟไปดูตอนไหนมั่วไปเรื่อยอะ
ทีวี มินที่มินทำโคตรอร่อยเลยอ่ะ
หมูระเบิดหมูระเบิดอีตีนี่ต้องไปนอนนอกบ้าน EP หน้าไม่ต้องเชิญมันมากินนะคะอีตีเนี่ย
ยังไม่กินยัง
ห้าม acting อร่อยก็บอกอร่อยนะห้ามแบบบอกไม่อร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อย
อร่อย
เป็นไงคะคุณมิ้นคะ
ก็กินได้นะไม่ได้แย่
ใช้คำว่าก็กินได้มึงนอนพื้นค่ะ โอเคทุกคนค่ะเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาทำอะไรฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ Joyjee J ค่ะฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกินกล่องแก้วด้วยนะคะ ขอตัวไปกินก่อน อร่อยอ่ะ เมนูวันที่2ของเราเป็นเมนูแบบว่าช่วงแบบ อยู่บ้าน นะ ทอดมันปลากายนะคะวันนี้เมนูวันนี้ ช่วงนี้เราก็จะทำกับข้าวกินกันเองนะคะกินได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> นี่ทอดมันปลากายน่ากินมาก นี่ทอดมันปลากาย ซื้อแบบสำเร็จรูป <laughs> ปรุงเองไม่น่าจะรอดนะสั่งออนไลน์เลยค่ะ แล้วก็วันนี้เมนูอีกเมนูหนึ่งเป็นอะไรคะเนี่ย
หมูหมักเกาหลี
หมูหมักเกาหลี
หมักแล้ว
เราก็ซื้อหมูแผ่นแบบนี้ที่บิ๊กซีนะคะแผ่นละเท่าไหร่เอ้ยห่อเท่าไหร่อ่ะฮะมิน
69 บาท
69 บาทเป็นหมู3ชั้นสไลด์ชาบูแล้วเราก็ซื้อนี่เลย ซอสหมักนุ่มสูตรย่างเกาหลี บิ๊กซีเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็ มา หมักแบบนี้จ้า นี่เลย ทุกคนนี่ค่ะทอดมันปลากายนะคะเดี๋ยวเราจะลองชิมกัน อร่อยปะ วันนี้มีการพัฒนานะมีกระดาษซับมันแล้วนะ อันนี้เป็นท่าพร้อมวิ่งนะคะทุกคน ย่างๆอยู่เหมือนน้ำมันมันกระเด็นปุบๆอ่ะอันนี้คือท่าพร้อมวิ่งทุกคน <laughs> ไม่ได้หรอกนะแพงมาก พร้อมกินแล้วค่ะทุกคนค่ะ เมนูช่วงเขาเรียกว่าเก็บตัว <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
ก็คือตาล่ะ
หมูเกาหลีของเรา เราจะจิ้มน้ำจิ้ม อันนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรนะ
เศษอันนี้
น้ำจิ้มปลาร้าเกาหลี
เป็นน้ำจิ้มปลาร้าเกาหลีนะทุกคน จะลองชิมแล้วแหละ มันจะเปรี้ยวๆเหมือนเต้าเจี้ยวนิดนึงอ่ะ แล้วจะก็จะใส่กิมจิไปด้วย มันจะเปรี้ยวเข้าไปอีกนะคะทุกคน แล้วก็ห่อแบบนี้ พร้อมนะคะ
ต้องวางของก่อน
อร่อยจนหมาเห่าอ่ะทุกคน อร่อยมาก ลองทำกินกันที่บ้านนะคะทุกคนค่ะ